โอ้ท่านผู้ชมครับมีเรื่องจะฟ้อง มีเรื่องจะฟ้อง นี่อะไรเนี่ย
เก็บไว้เป็นอะไร
ไปเหมามาทั้งแผงเลยเหรอเนี่ย
มาแรก120
กี่คันเนี่ย เออ
พิเศษ8
โอ้โห เพิ่ม
พิเศษ8 บาทมา128 บาท
แม่เขาจะมารับ
กี่คันเนี่ย
ไม่จริงๆเขาไม่ได้
หนึ่งสอง
เขามาล้างน้ำก็เลยถามเขา
สอง
ว่า เขามาล้าง
สาม
มาล้างไหม
สี่ห้าห้าคัน พอพอพอแกะแค่นี้พอแล้วพอแล้ว โอ้โห นี่ท่านผู้ชมครับ
จะไปไหน
เหมามาทั้งแผงเลยเหรอเนี่ย
ล้างมาโอเค
แกะแค่นี้พอแล้ว แกะแค่นี้พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แค่นี้นะแกะสองคันพอ มานะสองคันพอ นี่ไงเออเล่นสองคันเนี่ย โอเคไหม
เด็กเด็กนี่นับเหรียญเป็นนี่ถือว่า